อันนี้เป็นคลิปโกพาลาดินสายลิเบอเรเตอร์ปะทะเจเนซิสสายสมบัติสวรรค์นะครับ เริ่ม ให้โกเริ่มก่อน จั่วหนึ่ง ride ขยับจบ draw ride ขยับ skill ของเบนนุ ดู top กองสองใบ drop soul อย่างละใบ โจมตี drive check draw trigger จั่วการ์ดหนึ่งใบ damage check เข้า turn จั่ว ride ไม่ใช่ เอาไปนี้ ride call blast top กองสามใบ superior call หนึ่งใบ ที่เหลือไว้ใต้กอง 9,000 โจมตี damage check 9,000 โจมตี ป้องกัน 14,000 โจมตี drive check ไม่มี trigger heal ได้หนึ่ง damage เข้า turn stand and draw ride จากนั้น call counter blast เข้าสู่ soul เปิด top กองสามใบ soul drop จากนั้นในจั่วหนึ่ง call rear guard 9,000 โจมตี vanguard drive check heal trigger ส่งพลังให้นี่ฟื้นฟูหนึ่ง damage damage check 21 โจมตี ปล่อย คิเข้า turn stand and draw ride 9,000 โจมตี intercept 18,000 โจมตี drive check damage check คิปองอีไม่เข้า stand and draw ride เอาดรอปหนึ่งใบยัดโซ ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นสไตร์ เป็นวุสเปล เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งจากสไตล์สกิล ดูท็อปกองสี่ใบ ยัดโซ อันนี้ยัดโซด้วยแวนการ์ดบวกหมื่น มือ ดรอป คอ หงาย จากนั้นโซบาร์กี่ใบก็ได้ ดูดรอปแป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอไหมวะ หก เอ๊ะ พอแล้ว ห้าใบพอ เฮนนิน ตก ส่งไปห้าใบ ตัวนี้บวก12,000ตัวนั้นบวก8,000และเฮนนินสองใบตกดอก ตัวนี้บวก6,000และเคาน์เตอร์ชาร์จหนึ่ง คอ เคาน์เตอร์บาร์จั่วการ์ดหนึ่งใบ สองใบนี้กลับมา เข้าสู่โซ ตัวนี้ตกดรอบด้วย เมื่อแวนการ์ดตีฮิตตีทายเรการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบ สกิลของตัวนี้ ส่งการ์ดสามใบ ในดรอปโซน ไปใต้กอง ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวลีเจียน ขยับ จากนั้นคอ ตัวนี้พลังขึ้น 3,000 30,000 โซบาเทอร์ไปสักใบดีกว่าคิดอีกที ไป33แถวละ33 33โจมตีตัวนี้บวก2,000จากสกิล เจเนเรชั่นการ์ด เฮ้ยเดี๋ยว นั่นแหละ เจเนเรชั่นการ์ด ส่งเจ้านี้ไปใต้กอง ทบกอง3ใบ ซูเปอร์เรียคอ ซูเปอร์เรียคอ เดี๋ยวใบเดียวพอ ดรอป โจมตีแวนการ์ด ปล่อย สแตนดิกเกอร์ เดี๋ยวนี้ยัดโซไปแล้ว สแตนนี่ส่งพลังให้นี่ ดรอทิกเกอร์ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ส่งพลังให้นี่ โจมตีอีก โดนท้องกัน2ดาเมจ สแตนแอนด์ดรอ สไตล์เจเนเรชั่น เจเนมือมันหนา คอ คอ คาตาบาร์ ท็อปกอง3ใบ โอ้โห ทิกเกอร์หมดเลย ซูเปอร์เรียคอ ปล่อยเงื่อนไขอยู่ไหน ตัวนี้บวก 7,000 หงาย พีสไตล์ไปอีกตัวดีกว่า ประกาศดาบแสงอรุณ สกิลผมประกายดาบแสงอรุณ เคาน์เตอร์บาร์ โซบลาร์บวก 5,000 ออบอร์ด ตัวเองบวก 25,000 24โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน ป้องกัน โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน เช็ค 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 ไม่เจอสักใบ 33 โจมตี ปล่อย Stand and Draw ไรท์ ยัดโซ ลืมไปมันตีฮิตยิงเรียนหนึ่งใบ จั่วการ์ดหนึ่งใบ สไตรค์ สไตร์สกิล ขึ้นมือ เข้าโซ ลงดอก สกิลของตัวนี้ ส่งสามใบนี้ไปใต้กอง จั่วการ์ดหนึ่งใบ สกิลเยอะเหลือเกิน บวก 3,000 ยัดโซ สอง 3,000 คอ ยัดโซสองใบ อันนี้เหลือโซ บวก 10,000 ให้แวน แวนการ์ดเพิ่มขึ้น 6,000 จากนั้นคอ แสดง นี่อยู่ในมือ แสดงเกรด 3 เอาเกรด 3 หนึ่งใบขึ้นมือ สลับกองเพื่อให้ทริกเกอร์ออก โอกาสออกเยอะขึ้น จากนั้นทิ้งมือหนึ่งใบ หงายตัวเอง โซบัส สามใบ ชี้สามใบพลังขึ้น 3,000 3,000 3,000 3,000 แวนการ์ดพลัง 52,000 22โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน 25โจมตีแวนการ์ด ป้องกัน เคาน์เตอร์บาร์ชิลขึ้น 20,000 หรือใบนี้ออก โจมตีแวนการ์ด 52,000 เพอร์เฟกต์การ์ดเหลือมือใบเดียวไว้คอสไลท์ ทิ้งมือหนึ่งใบ โซบาร์6ใบก่อน เพอร์เฟกต์การ์ดตกดรอปโซน บายหนึ่งใบ อีกหนึ่งใบกลับขึ้นมือ มือ6ใบ <laughs> ได้เช็คมา 4ครั้ง คิ พลังผลระบบตกกับแวน ฮิวส่งพลังให้นี่ ฮิวไม่ได้ ฮิวไม่ได้ แต่พร้อมจีการ์ดเธอ คลิให้ คิให้แวน พลังให้ นี่ ตัวนี้บวก อีก 3,000 จากนั้นลุกทั้งบอร์ด 37โจมตี ดาเมจเช็ค แพ้โก